ใหม่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร OVO DTX สุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยดูแลระบบกำจัดของเสียภายในร่างกาย ขับล้างสารพิษ และดูแลระบบขับถ่ายของคุณให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง มาพร้อมคุณสมบัติ 4 ประการได้แก่ ไฟเบอร์คุณภาพสูงจากผลแอปเปิลอาโอโมริ ถิ่นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่น มีความสามารถในการดูดจับสารพิษได้ดีที่สุด ช่วยลดคอเลสเตอรอล กระตุ้นการทำงานของลำไส้ใหญ่และลำไส้เล็ก ลดน้ำตาลในกระแสเลือดได้ดี สารสกัดจากบรอกโคลี ส่งเสริมการทำงานของตับ และช่วยตับล้างสารพิษ ส่งเสริมการทำงานของเซลล์ในร่างกาย ให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดมะเร็ง สารสกัดจากทับทิม และสารสกัดจากแครนเบอรี่ เป็น 2 ผลไม้มหัศจรรย์อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย โดยเฉพาะอีโคไล ปรับสมดุลของระบบขับถ่าย ช่วยรักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ และการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ เบต้ากลูแคน ช่วยสร้างเกราะคุ้มกันร่างกายให้พร้อมสู้กับสภาพแวดล้อม ช่วยป้องกันโรคติดเชื้อจากจุลชีพต่างๆ อีกทั้งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันและยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ ที่สุดของสารอาหารที่มีประโยชน์ ได้แก่ ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดี จึงช่วยลดอาการท้องผูกทำให้การทำงานของระบบทางเดินอาหารดีขึ้น ไซโลโอลิโกแซคคาไรด์เป็นสารให้ความหวาน ดีต่อสุขภาพ ช่วยให้แบคทีเรียที่มีประโยชน์ในลำไส้ใหญ่ สามารถนำไปใช้ในการเจริญ และยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคในลำไส้ กลิ่นหอม รสหวาน ทานง่าย เพียงชงในน้ำเย็น รับประทานก่อนนอนเป็นประจำ จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อลำไส้ และทำให้ลำไส้สะอาด เริ่มต้นวันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ดูแลได้ด้วย OVO DTX